Sorry ass DJ.
ไม่อยากถ่ายเลยถ่ายไม่ติดผมสักรูปเลย ถ่ายรูปถ่ายยังไงถ่ายไม่ติดผมเลย แจ้งหนึ่งเดียวในโลกท่านสามารถเอาใบจดแจ้งเนี่ยไปติดข้างฝาได้นะครับ
มอสซี
กดติดตามเขาด้วย
กดติดตามเขาเลย
ครับเป็นตราสมัยพระบรมไตรโลกนาถสมัย
มีแต่ของน่ากินอ่ะ พายเรือครับ พี่ครับพายเรือต้องทำยังไงครับ คนละ30คนน่ารัก ทุกคนได้เห็นคนน่ารักแล้ว พายเรือครับ งานยอยศยิ่งฟ้า จัดถึงวันที่ 20 ธันวาคมนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากมาเที่ยวนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เราต้องตอบพี่เขา ต้องนั่งขัดสมาธิพายเรือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตรียมน้ำกระดาษน้ำไว้ยัง เอาดิ ไปแล้วเว้ยนึกว่าจะพายไม่เป็น มืดๆหน่อยนะครับ เว้ยก็เสียวอ่ะจะตกเลย สบาย พายเรือไม่เป็นครับ เราจะพาเรือล่มด้วยเนี่ย ข้างหลังครับ สาวๆอยู่ข้างหลัง นี่ นี่เห็นแสงคน เลย เห็นความเซ็กซี่ของน้องบางอย่าง
กดถ่ายไง
กดถ่ายนะ
ไม่ได้ถ่าย ไม่มี
อ้าวมันไม่ อุ้ย แต่บอกนะครับว่าบรรยากาศในงาน สวยมากนะครับ มันมองผ่านเลนส์กล้องเนี่ยทุกคนมันไม่ได้บรรยากาศที่เราได้สัมผัสด้วยตัวเองแน่นอน แต่ซีขออนุญาตนะครับเป็นสื่อกลางทำให้พี่ทุกคนนะครับได้มาเที่ยวไปกับซีนะครับ
ถึง
และที่สำคัญ
ไปเลยลูก
ผมช่วย
สาเถอะนะเดี๋ยวน้องเดินขายลูก
ยายขายอันละเท่าไหร่ครับ
อันไหนจ๊ะ
ยายขายยังไงหรอ
กุญแจอันละ30 บาทลูก
อ๋อกุญแจอันละ30
จ้ะอันนี้จักรจันทร์10 บาทจ้ะ
อ๋อนี่เป็นพวงกุญแจเหรอครับ
จ้ะ ช่วยหน่อยลูก อันนี้พัฒนา10 บาท
ยายมาจากไหนอะครับ
ไปนกเดินขายลูกบ้านน้องไฟไหม้ลูก
นะ อันนี้ไปเล่นก็ได้ครับ
จ้ะ
อันนี้ลูกข่างขายยังไง
จักรจันทร์10 บาทจ้ะ
เท่าไหร่นะ
10 บาท
10 บาทเองโอ้ขอบคุณครับ
บ้านตรงเนี้ยไฟไหม้
อ่ะผมให้หมดเลยครับ
อุ้ย
ครับไม่ต้องทอนนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ของเล่นอีกแล้ว ซื้อมาแล้วก็ต้องมีคนเล่นให้เรา คนที่จะเล่นอันนี้ได้ต้องเป็นผู้ชาย น้องครับ น้อง อ๋อพี่ครับ พี่แหละ ผมเรียกน้องครับ พี่ชายให้ครับ ครับ ครับ เที่ยวให้สนุกนะครับ ไหนหมุนให้พี่ดูก่อน หมุนเป็นเปล่า <laughs> ยะ หมุนเป็นด้วยไหมนึกว่าจะเล่นไม่เป็น ก๋วยเตี๋ยวทั้งนั้นเลย
สดเกิน นะครับเนี่ยน้ำตาลสด นะครับท่านอยากจะนั่งเรือเช่านะครับท่านนายกอบตบ้านโพครับอำเภอเสนาเปิดบริการเช่าเรือ
วิ ไปบัวบก <laughs>
ตามแล้ว